ถึงแล้วค่ะถึงอากิแถวบ้านแล้วจ้าให้โดโซ
ほら、ミックスだ。
バス帰る
まず帰る。
ね、バス帰るね。
なんか
ให้โดโซไปอีโก้ เดินดิลูกเดินสิคะ ก็เลยได้แต่นะนี่นะ แล้วก็เสียบตามป้าย สามเหลี่ยมแล้วลูกศรนะเห็นไหม ตรงนี้ลูกเทะ เห็นไหมส่วนใหญ่ญี่ปุ่นเขาจะ นั่ง รถไฟนะเห็นไหมเสียบ โอเค ถ้าบัตร ถ้าเงินในบัตรไม่พอมันก็จะกั้นไม่ให้เราออกนะคะ ให้ดันนะ โอ้เราช้าๆลูกช้าๆ รีบไปไหนเนี่ยรีบไปไหนเนี่ย ช้าๆค่ะช้าๆช้าๆลูก รีบนะรีบเดินลง バス
バス。
タクシーどっち
バス。
バスねโอเค ต้องดูเวลารถบัสแป๊บหนึ่งนะพี่3 โมงเนาะ
ほら、見て。
โทษดีนะ もう汚いだからねไม่ได้นะโรคเชื้อโรคเยอะ เอาลงอ่ะเร็วเร็ว เร็ว นะคะ
うん。
ダメ汚いばい菌いっぱいよไม่ได้นะเพราะว่า
これ食べちゃうの私の。
เชื้อโรคมันเยอะนะนก
早くバス行ってて。
เบอร์41หรอ
いいかな。暑いか。
มีจามาดา
こっちいい？
แป๊บนึงนะต้องดูก่อนว่าชอตโตมาเตะ
どなたが。
ดูเอ้า มันจะมีเบอร์เดี๋ยวแป๊บนึง บางทีมันก็ไม่ลงนะที่บ้านนะ แป๊บนึง
やめて、やめて。
41มันไม่ลงอะมันไม่ลงหน้าบ้านเนาะ ไอ้แท็กซี่ใครดูバスないだからどうするอือหือ โอ้โหโอ้โหอะไรคะ อะไร
タクシー。
แท็กซี่ねไป行こう行きましょう
タクシー、こっちおいで。タクシー、寿司じゃないよ。やまだ待ってるよ。
<laughs> ほら、もう一回言って、もう一回言って。
あと待ってよ。
もう一回言って、もう一回言って。
こっちこっち、タクシー。
もう一回言って。
タクシー。こっち。こっちでいい？
<laughs> いいよ。แป๊บนึงนะคะはい。あ、危ない。じゃあ行って。おーい、危ない。はい。もうちょっと、もうちょっと、もうちょっと。
うん。
寝るダメよ。もうちょっと。マル S です。マル S。はい、お願いします。寝るダメよ、あなた。
あなたじゃないよ。
みゆき、寝てるダメよ。
うわうわうわ。
ดูท่า โอ้โห ดูท่า อย่างกับนอนบ้าน โอ้โห เหนื่อยนะ เหนื่อย เล่นเหนื่อย สคาเลตาเกี่ยวสคาเลตา
疲れた。
เขามีไหนจ้ะ เหนื่อยไหมคะ
疲れた。
เหนื่อยไหมคะ
のめか。
เหนื่อย
ない。
เหนื่อยค่ะ
ないか。
เหนื่อยมากๆค่ะ เหนื่อยมากๆค่ะ マスク、なんでマスク。
あそこ入だよ。
疲れたเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
マスクしたよ。
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมจ๊ะ 疲れたโอ้โห ทำอย่างกับอยู่บ้านดูสิคะนอนเลย ขึ้นแท็กซี่ปุ๊บก็นอนเลย ここ食べていい
やだ。
ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะคะ ทำไมล่ะคะ
やだやだ。
あいや、わかったわかった。ごめんね。เล่นเหนื่อยนะ คนบางคน โอ้ย บ้านบอลก็เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ อะไรอะ
なんで。
ลุกมาลุกมาลูกลุกมา เล่นเหนื่อยเลยโอ้โห
あった。
นั่นนี่อาตา
こっちに。
ภายในรถแท็กซี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะพี่ 1.2 กิโลต่อ500 เยนนะคะ เมื่อก่อนนี้จะเป็น730 เยนเนาะ โอ้ยใต้หรอก
今日はこれ一個持ってくるね。
จ้า กระตะ
これ持ってくるね。
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็
今日はこれ持ってく
กดกระดิ่งให้กับช่องมิยูกิ ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
る。